หน้าตาน่าทานมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เสร็จแล้วนี่เหลือเชื่อเลย พอเราใส่งาดำเข้าไปนี่ เพิ่มความสีสันได้เลยจ้ะ สวยน่า สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาลองทำขนมบ้าบิ่นกล้วยจ้ะเพื่อนๆเนาะ นึกอยากกินแต่ว่า นึกอยากกินจ้ะ วันนี้เลิกงานมา ก็เลยจะมาลองทำดูจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นกล้วย อันนี้สุกจนเด็กๆเขาไม่กินจ้ะ แล้วก็นี่ก็เราจะใส่3ลูกเนาะ กล้วยหอมจ้ะ ส่วนตัวแป้งเรา ใส่ผสมกันจ้ะเพื่อนๆไม่มีสูตรเนาะ ทำกินมั่วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งมันเหลืออย่างละหน่อยจ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียว ส่วนนี้ก็จะเป็นแป้งมันจ้ะ เราไปใส่มาผสมกันเนาะ ไปดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็อย่างละเท่าๆกันจ้ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าเนาะ เราจะใส่นิดหน่อยประมาณช้อนหนึ่ง ที่จริงเขาจะใส่แป้งเท้ายำม่อมเนาะ แต่ว่าเราไม่มีจ้ะ ตัวกล้วยเราก็จะใช้เป็นส้อมบี้ๆให้เขาเละก่อนเนาะ ประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ใส่ใน ตัวแป้งของเรา ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็จะเป็น มะพร้าวอบแห้งจ้ะนะ ซื้อมาวันนั้น ตอนแรกเราว่าจะแช่น้ำเนาะ แต่ว่าแบบนี้มันก็ไม่แข็งเกินไปจ้ะเพื่อนเนาะ กินได้จ้ะ เราจะทยอยใส่กะทิ แต่กะทิมันเป็นหัวกะทิจ้ะเพื่อนๆนะ เราก็จะทยอยใส่กะทิแล้วก็เอาไปผสมกับแป้งก่อน ใช้กันนวดกับแป้งก่อนเนาะ เหมือนบ้านเรานะมันผสมน้ำ โอเค ตัวแป้งเราน่าจะประมาณนี้แล้วจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาล ความหวานตามใจชอบเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะ เราก็เท กะกะเอาเนาะ แล้วก็เกลือจ้ะ นิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่เลยจ้ะ ตัวกล้วยเนาะ มาบด ผสมกันเลยจ้ะ แล้วก็ทยอยใส่กะทิ สงสัยต้องใช้มือจ้ะเพื่อนๆนะ ว่าถุงมือมัน ไม่เข้าท่าเลย เรามีงาดำด้วยจ้ะ จะลองใส่งาดำ บดทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราจะใส่ น้ำมันจ้ะ นะ ประมาณสัก1ช้อนกับนิดหน่อยจ้ะ ตัวกล้วยของเราอาจจะไม่ มันไม่ละเอียดเกินไปจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะยังเป็นก้อนๆอยู่เลยเนาะเป็นชิ้นๆแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่เลยจ้ะ อันนี้เป็น มะพร้าวอบแห้งจ้ะ เราไม่มีมะพร้าวสดเนาะไม่มีมะพร้าวไอ้นั่น อ่อนก็ใส่ในแทนได้จ้ะ มันอาจจะแข็งไปหน่อยเวลาสุกนะ มันไม่เหมือนมะพร้าว ลูก มะพร้าวอ่อน เป็นเม็ดงาดำจ้ะ สมัยก่อนนะแม่ชอบเอาไปคั่วนะ คั่วแล้วเอามาตำน้ำพริกจ้ะ ตำให้กินกับข้าวสมัยก่อนเนาะ ไม่มีอะไรกินข้าวจ้ะ แต่ว่าเป็นงาสีขาว เนาะ เราก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาใส่เลย มาลุ้นกันจ้ะว่ามันจะเป็นยังไงเพื่อนๆนะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยจ้า ยังไม่ทันเสร็จเลยหน้าตาก็น่ากินแล้วกับไอเราใส่งาดำเข้าไป <laughs> โอเคจ้ะ โอเควันนี้เราจะลองทำกระทะเล็กจ้ะ ใส่น้ำมันนิดเดียว นะ ใครไม่ใส่ก็ได้เนาะ แต่เราใส่ให้มันกลัวมันจะติด กระทะจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ไอ้นั่นหมดนะ กะทิหมดจะคอยดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันเหลวกัน มันนั่นเกินไป เราก็จะมาใส่กะทิ เพิ่มจ้ะ เราจะไม่พยายามที่จะทำให้มันเต็มกระทะเนาะ จะใส่ประมาณนี้ เขาบอกว่าไฟต้องเบาจ้ะเพื่อนๆเนาะ ไฟปานกลางจ้ะ ก็ดูกัน เวลาทำขนมนี้ทีไรก็นึกถึง ยายน้าสาวของแม่จ้ะ เขาทำมาขาย ชิ้นละ10 บาทสมัยก่อนเนาะ ใหญ่มาก อร่อยด้วยจ้ะ ทำแบบ ใช้ไฟฟืนเนาะ เป็นฟืนจ้ะ อร่อย ตอนนี้ไม่ได้กินฝีมือแกแล้วจ้ะ ต้องมาอยู่นี่ต้องหัดทำทุกอย่างจ้ะเพื่อนๆนะ เป็นไม่เป็นก็ต้องหัด ระวังอย่าให้มันไหม้เนาะ ก็คอยดูถ้ามัน เช็คดูข้างล่างจ้ะ ถ้าสุกแล้วก็กลับด้านได้จ้ะ แต่เวลาเขาทำนี่เขาทำชิ้นค่อนข้างจะใหญ่เนาะ ชิ้นค่อนข้างใหญ่จ้ะ ของเราจะลองทำดู ถ้ามันไม่ติดกระทะก็ถือว่าโอจ้ะ ไฟก็อยู่ที่ไฟเบอร์3เบอร์4เนี่ยแหละจ้ะเพื่อนๆนะ แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะเนี่ย เห็นไหมมันลื่นจ้ะ มันนั่นได้เนาะ เราจะกลับด้าน ว้าว หน้าตาก็ไม่เลวนะเนี่ย ขนมของเรา กดให้มันอยู่ทรง แต่ว่ามันจะกินได้หรือเปล่าแค่นั้นจ้ะเพื่อนๆเนาะ หน้าตาใช้ได้อยู่แล้ว <laughs> ทีนี้เราไม่ได้ใส่น้ำมัน คอยดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เขี่ยเขี่ยให้มัน เสมอกันจ้ะ โอเค ตัวชิ้นนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดดู เราไม่ได้ใส่น้ำมัน แต่ว่ามันก็ยังโอเคนะ มันไม่ติดกระทะจ้ะ เห็นไหม มันไม่ติดกระทะเลยจ้ะเพื่อน น่ากินมากเลยจ้ะ มันไม่ได้ไหม้นะเนี่ย แต่เราต้องการให้มัน เกรียมเกรียมจ้ะ ต้องการให้มันเหมือน ได้อรรถรสเหมือนกินที่บ้าน บ้านนอกจ้ะ นะ นี่จ้ะ สุกแล้ว อันนี้ทำเป็นชิ้นเล็กจ้ะ ทำขนมวันนี้รู้สึกว่าง่ายมากเลยนะ มันไม่แฉะ แล้วก็ เพอร์เฟกต์ออกมา ถือว่าใช้ได้จ้ะเพื่อนๆนะ เพราะว่าลองทำมา 2-3 รอบแล้วเนาะขนม บางครั้งก็ต้องเอาทิ้ง ทำตัวแป้งไม่เป็น อันนี้ก็กะกะมั่วเลยจ้ะ แต่วันนี้ถือว่าโออยู่นะเนี่ย นะ อันนี้เป็นชิ้นเล็กจ้ะ สุกแล้วแหละ แต่ว่าเราก็จะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน สีก็สวยด้วย เราเพิ่มไฟอีกนิดหน่อยเนาะ เป็นเบอร์ 4จ้ะ นะ กดดูถ้าไม่มีตัวแป้งไหลออกมาก็ถือว่าโอ้ย ถือว่าสุกนะ มาทำอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนที่เราทำเสร็จเนาะ ตัวแป้งก็ใกล้จะหมดแล้วจ้ะ น้ำเล็ก ทำได้หลายชิ้นอยู่จ้ะเนี่ย จะเอาไปทำงานพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เข้างานเหมือนเดิมจ้ะแต่เช้า ปิดฝาเนาะ ก่อนที่จะปิดฝาก็ต้องเช็ด สุกแล้วจ้ะ ตักออกเลย อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้วจ้า จะใส่ให้หมดเลยจ้ะ โอเคจ้ะ นี่จ้า ขนมของเราขนมบ้าบิ่นกล้วยหอมจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เราทำชิ้นเล็กได้4ชิ้นจ้ะ ชิ้นใหญ่ก็4ชิ้นเนาะ 5ชิ้น แต่ว่าเราชิมไปแล้วชิ้นหนึ่งจ้ะ อันนี้ยังเพิ่งเอาออกมาเนาะ มันยังไม่เย็นจ้ะ นี่ กินเองทำเองจ้ะ เพื่อนๆจับได้จ้ะ นะ ดู สุกแล้วเนี่ย ไม่บางมาก ไม่หนามากจ้ะ เพื่อนๆมองเห็นกล้วยของเราเลยนั่นน่ะ กล้วยมันยังเป็นชิ้นกล้วยอยู่เลยจ้ะ นะ เห็นไหม นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไป เอานี่แหละกรรไกรนี่แหละ หาอันใหญ่ไม่เจอจ้ะ มันหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวจะตัดให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตามันน่ากินมากแค่ไหน กินเองทำเองชมเองจ้ะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยของเราจ้ะเพื่อนๆจ้ะ กล้วยน้ำหอมที่มันเหลือเด็กๆไม่กิน วันนี้ทำได้ถูกใจมากเลยจ้ะนะ มันไม่เหนียวเกินไปนะ มันไม่เหนียวเกินไป ไม่เหลวเกินไปจ้ะ หรือว่าแบบไหนไม่รู้เราก็ทำได้กินก็คือว่าเรียกขนมแล้วจ้ะนะ ตัวกล้วยหวานกล้วย มันมากเลยจ้ะ